สวัสดีค่ะ แอดไปเจอรูปของเนเน่ใน weibo มา เป็นเซตรูปที่เนเน่ถ่ายใส่ชุดเหมือนนักเรียนม.ปลาย เนเน่ลงสวัสดีปีใหม่แฟนคลับ รูปเซตนี้เนเน่น่ารักมาก แอดชอบมาก เลยเอามาทำคลิป พร้อมแปลความคิดเห็นและคำอวยพรของแฟนๆชาวจีนใน weibo มาให้ทุกคนด้วย ไปดูกันว่า แม่แม่ชาวจีนจะว่ายังไงกับความน่ารักของเนเน่ และจะอวยพรปีใหม่เนเน่ว่ายังไงกันบ้าง ไปดูความคิดเห็นแรกกันเลย ที่รักคุณเป็นนักเรียนมัธยมปลายหรือเปล่า เด็กน้อยคุณช่างสวยงามเหลือเกิน สวัสดีปีใหม่ที่รักคุณสวยมาก เจิ้งหน่ายซิน สาวม.ปลายอายุ 17 ปี สวัสดีปีใหม่ที่รัก คุณได้กินอะไรอร่อยๆหรือยัง สวัสดีปีใหม่ที่รัก รักคุณนะ ว้าว ที่รัก เธอช่างสวยงามเหลือเกิน สวัสดีปีใหม่ที่รัก ฉันคิดถึงคุณ ที่รัก คุณช่างสวยหวานเหลือเกิน ให้ความรู้สึกเหมือนสไตล์ฮ่องกงเลย ตัวจริงจะสวยขนาดไหนเนี่ย ลูกของฉันคุณกินข้าวหรือยัง ตั้งตารอดูผลงานของเนเน่ในซีรีส์วัยรุ่น เจิ้งไหนซินน่ารักจริงๆ สวัสดีปีใหม่สาวน้อย เจิ้งหนายชีนของฉันคือไอดอลที่ดีที่สุดในโลก ลูกของฉันต้องสวยขนาดไหน กลางคืนยังโรแมนติกได้ไม่เท่าคุณเลย ในดวงตาของคุณมีฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง มากกว่าภูเขาและแม่น้ำที่ฉันได้เห็นและชื่นชอบ ตรุษจีนปีเสือมาแล้ว ฤกษ์งามยามดี ยิ้มเข้าไว้นะ เจิ้งหน่ายซิน ต้องมีความสุขและไร้กังวลนะ เจิ้งหน่ายซิน สวยจนฉันอยากเป็นลม โลกนี้ช่างน่าเบื่อ ฉันโชคดีที่มีคุณ ฉันรักคุณ ความสุขของฉันคือคุณ ความรักของฉันก็คือคุณ ชีวิตที่เหลือคือของคุณ ดวงตาของเธอช่างสวยงาม ทั้งแสงแดด สายฝน พระอาทิตย์ พระจันทร์ ภูเขาแม่น้ำ เมฆ ดอกไม้และนก แต่ดวงตาของฉันสวยกว่า เพราะในดวงตาของฉันมีคุณอยู่ สุขสันต์วันตรุษจีน ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ ปีเสือ มีอาชีพการงานที่ดีขึ้น ชีวิตราบรื่นยิ่งขึ้น และมีทุกสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ แอดก็มีความน่ารักของเนเน่มาฝากกันเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ